ฮัลโหลค่ะสวัสดีค่ะ
ครับน้องเดียว
พี่นัท
แป๊บนึงครับ
จ้า พี่นัทได้ยินบ่
ครับผม
จ้า เป็นยังไงค่ะพี่นัทสำบายดีบ่ค่ะ
ครับผมสบายดีครับ
สงกรานต์หยุดยาวจากมือค่ะพี่นัท
หยุดสามมื้อครับ
โอ้ พักผ่อน
สิบสามสิบสี่สิบห้า
จ้า
สามมื้อ
ไปไปเรียนไซค่ะพี่นัทสงกรานต์
ก็ได้ไปใช้น้องเดียวอยู่บ้านครับผม
อยู่ห้องมันบ่ค่ะ
ครับผมอยู่ห้อง
โอ้ย
<laughs> บ่ได้ออกไปใส่ได้น้อง
จ้าอยู่บ้านละดีแล้วโรคระบาด
ว่า ครับผมเมียนตู้ระบาดมันหลายเนาะ
จ้าอยู่บ้านนอนพักผ่อนดีกว่าเก็บแรงไว้ทำงานต่อพรุ่งนี้แม่นบ่ค่ะเริ่ม
เมียนนะครับ ครับผมมื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายครับ
วันหยุดมื้อสุดท้ายแล้วเนาะค่ะ
ครับผม
นั่นละมื้อนี้
ก็คือเก่านะครับเนาะมื้อนี้ก็มาให้แนวทางคือเก่าครับผมโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายพี่นัทนะคะเซียนอ้อมใหญ่
ครับผม
งวดที่ผ่านมาเขาหนึ่งแปดแปดหนึ่งบนตรงๆเลยเนาะค่ะพี่
ครับ
จ้า
มื้อนี้ก็เก่าเนาะครับเนาะโค้งสุดท้าย
จ้า เอาตรงๆคือเก่าพี่นัทบนเป็นบนล่างเป็นล่างคือเก่าค่ะโค้งสุดท้ายเอาเน้นๆจ้า
นี่ครับ ครับผมโค้งสุดท้ายครับมาให้แนวทางอีกสูตรนึงครับที่เคยให้หามเข้าสามตัวก็บ่อยากถิ่มมันครับผมแล้วก็มีเลขคุณหน้าที่เพิ่นเคยถือเนี่ยเพิ่นให้มาครับผมงวดที่แล้ว
เลขคุณนาเลขคุณนางวดที่ผ่านมาเพิ่นถูกสามตัวสองตัวเนาะค่ะ
ครับผม ครับ
บาดนี้พี่นัทก็เลยได้ซื้อน้ำเพิ่นก็ถูกน้ำเพิ่นน้ำมือนี่ก็เลยได้มาแล้วก็เลยเอามาแบ่งปันเนาะ
ครับผม
เลขคุณนาเพิ่นได้มาจั่งใดค่ะเป็นเลขคำนวณหรือว่าเพิ่นมีที่มาจั่งใดค่ะเลขเพิ่น
เพิ่นเพิ่นน่าสิมีที่มาครับน้องเบลที่มาแน่แล้วก็ที่เป็นเลขคำนวณนำแน่
ค่ะ เพิ่นก็ถูกหวยอยู่ตลอดคือกันแม่นบ่ค่ะพี่นัท
โอ้สมมานี่ว่าเป็นถูกทุกงวดครับน้อง
อู้
เพิ่นนะ
จ้า
ก็ถามเอาซุงวดเด้น้อง เพิ่นก็บอกมาแน่แต่ว่างวดนี้มันเลขบ่บ่ตรงกันปานใดก็ลองเบิ่งเนาะน้องเนาะ
ค่ะอ้าววันนี้น้องเบลพร้อมแล้วเอาเลขเอาเลขพี่นัทเอาเลขพี่นัทก่อนเนาะโค้งสุดท้ายจ้า
ครับผม เลขโค้งสุดท้ายครับมีสามตัวบนก็สี่หกหนึ่ง
จ้า สี่หกหนึ่ง
เจ็ดสองเก้า
เจ็ดสองเก้า
ห้าศูนย์เจ็ด
ห้าศูนย์เจ็ด
ครับผมนี่คือสามตัวบนครับผม
ค่ะ
นี่มีสามหางแล้วก็สองตัวล่างครับผม
สองตัวล่าง
แปดสี่
แปดสี่
แปดห้า
แปดห้า
กันเบิ้ลไว้แล้วนะครับผมเจ็ดเจ็ดครับ
กันเจ็ดเจ็ด
ครับผมหามาเลขเบิ้ล
อันนี้คือคนละคนละสูตรกับอันนั้นแม่นบ่ค่ะกับกับข้างก่อน
นะครับผมนี่ เมียนครับผมกับอันก่อนคนละอัน
ค่ะ
แต่ว่า สูตรนี้มันน่ะเคยเข้าสามสามตัวตรงๆสองตัว ตั้งมาหลายงวดแล้วครับผม
ค่ะ แล้วสองตัวบนบ่มีบ่ค่ะพี่นัทคือตัดตัด
บ่มีบ่มีครับน้องเบลมีมีเป็นสามตัวบนแล้วก็สองตัวล่างด้วยครับผม
อ๋อ สูตรสามตัวตรงเลยเนาะอันนี้
คือ ครับผมสูตรสามตัวตรงเลยแล้วก็สองตัวล่างเลยครับผม
ค่ะ พี่นัทเน้นตัวใดค่ะ
เน้นให้สองตัวล่างนี่ให้แปดห้าครับผม
ค่ะ
บนนี้ก็ เจ็ดสองเก้า
ค่ะ
เน้นให้สองหางเนาะแล้วก็ อาร์ เอฟ ซี มักกะ มักกะสามตัวนี่มีห้าตัวนี่สามตัวนี่ก็ จัดเบิดก็ได้ครับผมหรือมักในตัวเน้นให้นี่ก็จัดครับผมหรือมักเลขเบิ้ลเจ็ดเจ็ดนี่ก็ เอาครับผมหามันมาเลขเบิ้ลเนาะครับเนาะ
จ้า มื้อนี้ก็มีแค่นี้เนาะสำหรับเลขพี่นัท เซียนอ้อมใหญ่นะคะ
ครับผม
สูตรนี้เคยเข้าสาม่ตัวตรงอยู่ตลอดเนาะค่ะอยู่เรื่อย
นี ครับผมอยู่เรื่อยๆครับผม
ๆค่ะ อันนี้คือในส่วนของเลขของเซียนอ้อมใหญ่เนาะค่ะบานนี้เลขคุณหน้าของพี่นัทเนาะเลขมีที่มาของเพิ่น
ครับผม อันนี้ เพิ่นก็ให้มาอย่างละสามหางครับผมเพิ่นเน้นเพิ่นเน้นให้มา อย่างละสามหางบนสามหางล่าง สามหางครับผม
จ้า
จับนะครับเนาะ
ค่ะ พร้อมแล้วค่ะ
สามตัวบนหนึ่งสามเก้า
หนึ่งสามเก้า
หนึ่งเจ็ดเก้า
หนึ่งเจ็ดเก้า
สามเก้าเจ็ด
สามเก้าเจ็ด
ผมนี่คือเลขคุณหน้าให้มา สามหางครับผมสามตัวบนที่เพิ่นถูกอยู่เรื่อยๆครับ
จ้า
เหลือสองตัวล่างครับผม
ค่ะ
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
สามเก้า
สามเก้า
ครับผม นี่นี่อย่างละสามหางครับ
ก็คือสามตัวบนกับสองตัวล่างไปเลยเนาะค่ะ
ครับผม
งวดที่ผ่านมาเพิ่นเข้าสามตัวตรงเด้อค่ะคุณผู้ชมในเลขของคุณนาของคุณนาพี่นัทเป็นเลขมีที่มาเพิ่นเข้าสามตัวบนแล้วก็สองตัวนำเนาะค่ะ
ครับ ครับผม
ก็นำไปพิจารณาเบิ่งค่ะ
ครับผม
ส่วนงวดนี้พี่นัทก็ได้นำมาแบ่งปันเนาะเป็นเลขของคุณนาเพิ่นที่เพิ่นถูกอยู่ตลอดก็ให้คุณผู้ชมพิจารณาเบิ่ง
ครับผม
จะมีสองชุดเด้อค่ะนี่ก็คือมีชุดของเซียนพี่นัทนี่เซียนอ้อมใหญ่นี่อีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ชุดของพี่นาเอ้ยคุณนาพี่นัทอีกแผ่นหนึ่งเด้อค่ะน้องเบลจะแยกเขียนของไผของมันต่างหากอยู่จะได้บ่งงเนาะ
ผม แล้วที่ ครับผม ครับผมหาเป็นโชคเป็นลาภในสงกรานต์นะครับเนาะ
จ้า อ่าพี่นัท
ครับ
พี่นัทฝากถึง เอฟ ซี พี่นัทเนี่ยค่ะที่เพิ่น ติดตามพี่นัทอยู่ตลอดค่ะ
ครับผม ครับก็ขอวันนี้ก็ขอให้ ได้สามตัวตรงๆข้างบนสองตัวล่างสองตัวบนนะครับเนาะขอให้ เอฟ ซี มีได้สงกรานต์ครับผม
เป็นของขวัญปีใหม่ไทย เนาะค่ะให้อยากให้ถูกเลข
ครับผมเป็นของขวัญให้ครับผม
ให้คุณผู้ชมพิจารณาเด้อค่ะเลขของเซียนอ้อมใหญ่พี่นัทก็จะมี สูตรสามตัวตรงเลยนะคะสี่หกหนึ่ง เจ็ดสองเก้า ห้าศูนย์เจ็ด ตัวเน้นคือเจ็ดสองเก้านะคะ ส่วนสองตัวล่างนี่จะเป็นแปดสี่ แปดห้าแล้วก็กันเจ็ดเจ็ดนะคะตัวเน้นคือแปดห้าในส่วนนี้จะเป็นเลขของพี่นัทเซียนอ้อมใหญ่นะคะ ส่วนอีกชุดหนึ่งจะเป็นเลขของคุณน้าของพี่นัทนะคะเลขมีที่มานะคะ สามตัวบนเพิ่นจะมีหนึ่งสามเก้า หนึ่งเจ็ดเก้า สามเก้าเจ็ดนะคะส่วนล่างนี่เพิ่นสิให้หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้ากับสามเก้านี่เนาะค่ะพี่นัท
ครับผม
ก็คือบ่ตรงกันเลยงวดนี้บ่เข้ากันเลยเนาะ
ครับผม
กับของพี่นัท
เลขนี้พวกเขากันครับผม
ก็มีเขาเขาอยู่กับสูตรหนึ่งเนาะค่ะที่มีหนึ่งเจ็ดล่างอยู่เนาะ
ครับผม แม่นครับผมมีหนึ่งเจ็ดล่างแล้วก็มีหนึ่งเก้าเนาะ
จ้าแมนอยู่เขาเขากันอยู่ล่าง
ครับ
ในในสูตรแรกที่พี่นัทให้มาในคลิปก่อนเนาะถ้าผู้ใดได้เบิ่งก็จะจำได้อยู่เนาะได้แคปหน้าจอไว้อยู่
ครับผม ครับผม เอฟ ซี มักกะ ชุดแรกกับจัดชุดแรกครับผม วันนี้ก็มั่นใจครับผม
จ้า ขอให้เข้าปังๆบนล่างเลยเด้อค่ะพี่นัท
ครับผม
ค่ะขอบพระคุณพี่นัทหลายๆเด้อค่ะบ่รบกวนให้พี่นัทพักผ่อนในวันหยุดยาวของพี่นัทเด้อจ้า
ครับผมสวัสดีครั่บ
อาขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วเนาะค่ะน้องเบลขึ้น หน้าจอให้คุณผู้ชมได้แคป ตัวเลขไว้พิจารณาเนาะค่ะ ผู้ใดมักกะจัดขัดกะผ่านเนาะค่ะ เพราะว่าตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางนะคะ ให้คุณผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพิ่นก็มีน้ำใจมาแบ่งปันเนาะค่ะ สูตรของเพิ่นนี่ก็เดินดีตลอดงวดผ่านมาเขาหนึ่งแปดบนตรงๆเด้อค่ะของพี่นัท ส่วนเลขของคุณนาพี่นัทนี่งวดที่ผ่านมาเขาสามตัวสองตัวเลยบัดนี้พี่นัทก็เลย นำมาแบ่งปันค่ะ เลขของคุณนาพี่นัทน่ะจะได้ช่วงใกล้หวยออกสิล่ะค่ะเพิ่นก็เพิ่งได้มาพอดีมือนี้เลยน้องเบลก็เลย ลองเบิ่งค่ะเอามานำเสนอเบิ่งเนาะเผื่อมันแมนเผื่อมันใช่เนาะค่ะเพิ่นก็มีน้ำใจแบ่งปันเอาให้คุณผู้ชมแคปหน้าจอเด้อค่ะ สุดท้ายท้ายสุดแล้วนะคะน้องเบลขอให้คุณผู้ชมที่เป็น เอฟ ซี น้องเบลทุกๆท่านนะคะ มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำรวยเงินทอง ถูกหวยรวยเงินในงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ